เลยนะทุกคนเชื่อไหมว่า
ขอแม่แม่ใจดีสัก5 คน
ขอแม่แม่ใจดีสัก5 คนไป F ทุเรียนในบ้านฟ้าหน่อยครับตอนนี้เลยด่วนๆนะครับ กลับจันทร์อีกเมื่อไหร่กลับจันทร์อีกเมื่อไหร่ก็รอประมาณ2 อาทิตย์ อ๋อมาร์กตาช่วยได้คือจะเล่าให้ฟังนะทุกคนการไปต่างประเทศในครั้งเนี้ยก็คือ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ไปเพราะว่า คือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยตากระตุกข้างซ้ายอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันเนาะทุกคนมันแบบ มัน ตากระตุกข้างซ้าย คือมันไม่คิดไม่ฝันคือจริงๆอ่ะฟอร์ดเขียนไว้นะว่าแบบเอ้ยปีคือเคยแบบดูไว้แบบอเมริกาอย่างเงี้ยเอออยากไปว่ะอยากไปสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย แบบครั้งหนึ่งเถอะขอไปได้ไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปไหมเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะไปครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องการทำเอกสารนู่นนี่นั่นไม่ใช่จะเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะทุกคนการที่เราได้ไปอเมริกาครั้งหนึ่งถือว่าแบบคุ้มสุดๆแล้วนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะแล้วเราไม่คิดไม่ฝันด้วยว่าจะได้ไปเราแค่คิดเล่นๆเฉยๆว่าแบบเออเนี่ยอยากไปต่างประเทศสักครั้งแล้วอยากไปประเทศนี้ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าแบบมันได้ไปอ่ะมันเป็น อะไรที่แบบโอ้โหสุดๆแล้วอ่ะคือแบบเหมือนเราแบบตั้งเป้าหมายไว้แล้วมันประสบความสำเร็จแบบนั้นเลยจริงๆคือมันดีมากคือไปแล้วแบบโอ้โหทำไมมันขนาดนี้วะ10 ปีครับได้10 ปี ใช่แล้วแบบ คือมันสุดๆแล้วอ่ะทุกคนไม่คิดว่าจะได้ไปไง เกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะเราแบบได้ไปเราก็โอ้สุดยอดแล้วอ่ะ ใช่แล้วแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะจะได้ไปอ่ะทุกคนแบบ เฮ้ยมันสุดๆแล้วจริง มากๆมากๆใช่ ซื้ออะไรมาฝากพี่แพรรี่ครับไม่บอกครับไม่บอกรอดูเองเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้แกแต่งตัวเสร็จก่อน เออนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีอะไรให้เราติดตามนะครับหลังจาก กลับไปบ้านแล้วนะครับก็มีอะไรให้เราติดตามประมาณหนึ่งเลย เดี๋ยวก็จะคุยกับพี่แพรรี่แล้วทีเนี้ย ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างคะ จริงๆผมได้ไปผมก็มีความสุขแล้วครับจริงๆจริงๆอ่ะถ้าแบบฟอร์ดพูดตรงๆนะไปนั่นอ่ะไม่ค่อยอยากได้อะไรให้ตัวเองเท่าไหร่จริงๆอ่ะฟอร์ดชอบซื้อของให้ถ้าอันนี้พูดถึงนะในตอนที่ฟอร์ดมีตังค์นะถ้าฟอร์ดมีตังค์ฟอร์ดก็พร้อมที่จะซื้อของให้กับ คนที่เรารักหรือว่าคนที่เอ็นดูเราคนที่ช่วยเหลือเรามาตลอดอันนี้ฟอร์ดเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วว่าแบบถ้าฟอร์ดมีตังค์ฟอร์ดก็จะซื้อให้แต่ถ้าฟอร์ดไม่มีฟอร์ดก็จะไม่ซื้อให้ฟอร์ดก็จะซื้อให้ตัวเองตอนที่อยากได้แต่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันมีแล้ว ฟอร์ดมีมากแล้วอะไรเงี้ยฟอร์ดก็จะซื้อให้คนที่แบบ ที่บ้าน อย่างนี้ดีกว่าเหมือนพี่แพรรี่แกก็มีของเยอะแล้วแหละแกบอกว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกซื้อมาทำไมเปลืองเงินฟอร์ดก็บอกว่าเออฟอร์ดตั้งใจซื้อให้อยากซื้อให้แค่นั้น จริงๆฟอร์ดมีแบบฟอร์ดก็ได้อะไรมาเยอะแล้วแหละจริงๆฟอร์ดแค่อยากใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแค่นั้นแหละไม่ได้อยากได้อะไรมากแล้วแค่อยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ครอบครัวสบายแค่นั้น เพราะว่าชีวิตฟอร์ดก็ตลอนมาแบบ ใช้ชีวิตแบบ สนุกสนานนะพี่ฟอร์ดไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบไม่อยากให้มันเครียดมากเข้าใจไหมชีวิตฟอร์ดอยากใช้ให้มันแบบชีวิตเราเราก็ใช้ให้มันมีความสุขได้เที่ยวได้อะไรโดยที่แบบเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ซื้อของให้ยายบ้างหรือเปล่ายายนะครับไม่ได้ซื้อให้เลยยายแค่อยากกินหมาก และพี่แพรรี่ก็จะฝากหมากไปให้ยายนะครับ รู้สึกว่าถ้าซื้อเสื้อแบบแบรนด์มาให้ยายอย่างเงี้ยยายก็คงไม่ใส่ ดูของฝากพี่แพรรี่หน่อยพี่แพรรี่ยังไม่เห็นเลยทุกคนจะเห็นก่อนได้ยังไงอ่ะ ถามได้ไหมนายเจอแม่ครูได้อย่างไร คืออย่างนี้ โอ๊ยไม่บอกดีกว่า ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวให้แม่ครูบอกเอง ได้ไปงานแบบนี้โคตร โคตรเลยนะครับโคตรคุ้มใช่โคตรคุ้มเลยจริงๆแต่เขาแต่งหน้ายังครับ
อยาก
จะพาไปดู จริงคุ้มมากสุดๆ
เห็นแมวไหมอ่ะ
ทัศนคติดีมากเลยค่ะน้องฟอเอาจริงเราใช้ชีวิตให้มันมีความสุขก็พอแล้ว อย่าไป ซีเรียสเยอะอย่าไปเครียดเยอะ เครียดเยอะมันจะมีความสุขไหมล่ะ นี่ เท่านั้น เลย แต่งหน้าไปไหนครับก็แกซื้อรถไอ้นั่นไงรถไถไงวันนี้รถไถมาส่ง
เดี๋ยวทำสวนเพิ่ม
วันนี้รถไถมาส่งไงครับก็ต้องแต่งตัวไปรับรถไถไง
เราต้องทำสวนเพิ่ม500 ไร่ไม่พอขายแล้วทุเรียน
ใช่ อืม